วอนรีรันให้ถูกเรื่องพูดตรงกันละครดังที่คิดถึงเรื่องถัดไปเห็นด้วยไหมขมิ้นกับปูนนำมาฉายใหม่ช่องนี้ยกเป็นละครแจ้งเกิดมุกดากลับมาฮิตติดกระแสกันอีกครั้งกับฉากด่าในละครขมิ้นกับปูนของสาวกรีนและถือเป็นละครแจ้งเกิดของสาวมุกดาโดยตอนนี้ได้เป็นที่ฮือฮากันในแวดวงแฟนละครจนโซเชียลจำนวนมากได้ออกมาตั้งกระทู้ในเว็บไซต์พันทิป .com กันอย่างบ้าคลั่งอาทิชื่อหัวข้อที่ว่าละครดังที่คิดถึงเรื่องถัดไปได้แก่จุดๆโดยได้มีผู้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นจำนวนมากพูดถึงละครเรื่องขมิ้นกับปูนทางช่อง7ซึ่งเคยฉายไปแล้วนับ10 ปีที่แล้วว่าควรนำมารีรันใหม่อีกครั้งเนื่องจากเนื้อเรื่องที่สนุกชวนติดตามรวมทั้งนักแสดงที่คับคั่งดังนี้ละครเรื่องแรกของมุกดาปารมีมาแล้วฉากด่าหน้าสั่นในตำนานกำลังจะมายังจำ inner กรีนได้ไม่ลืมชอบมากว่าแต่จะตัดซีนด่าไหมอย่าตัดนะเพราะชอบมากควรเอาเรื่องนี้รีรันแทนเจ้าพายุไรนาฏเรื่องนี้ชอบสนุกที่สุดเล่นได้ดีสุดๆน้ำตาสั่งได้ชอบทั้งคู่กรีนและมุกดาและผ่านค่ะชอบชอบชอบหน้าตาตาโตน้ำเสียงมีเสน่ห์บุคลิกการแสดงดีค่ะนี่เรื่องแรกนะยังทำได้ดีขนาดนี้ต่อไปคงติดตามดูผลงานน้องไปตลอดแล้วน้องมุกดาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับมุกดานรินทร์รัตน์กับละครรีเมคดราม่าที่เพิ่งจบไปอย่างขมิ้นกับปูนในบทปรมีน้องสาวคนเล็กรุ่นหลานของตระกูลพระยาอภิปาลและแน่นอนทำให้หลายๆคนอยากที่จะรู้จักนักแสดงมากขึ้นเช่นกันงานนี้ทางเราก็ไม่พลาดที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวกันมุกดานรินทร์รักษ์เกิดวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคารปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารเชิงกลยุทธ์มหาวิทยาลัยหอการค้านักแสดงสาวก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดสาวน้อยวัยใสอย่างมิสทีนไทยแลนด์ 2011 และคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองนอกจากนี้เธอยังมีความสามารถทางด้านการเต้นได้เข้าประกวด To Be Number One Idol 2012 Dance Team และเป็นนางแบบนิตยสารของญี่ปุ่นด้วยบุคลิกที่โดดเด่นกับรอยยิ้มที่สดใสแถมยังมีความเป็นตัวของตัวเองทำให้เธอได้รับโอกาสเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง7กลายเป็นนางเอกหน้าใหม่ไฟแรงประเดิมละครเรื่องแรกในขมิ้นกับปูนเรื่องนี้เลยค่ะส่วนผู้อ่านคิดเห็นอย่างไรอยากให้ทางช่อง7นำมารีรันฉายใหม่หรือไม่ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ